สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับมื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงแต่เช้าคือเก่าครับ กับบ่เช้าปานใดครับก็ออกสีสวยๆนี่จังน้อยครับผม บ่เช้าคือทุกมื้อครับผมมื้อนี้มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกครับ บ่าวบอยมาเลาะเบิ่งเห็ดอยู่ดงหนองห้างครับบ้านบ่าวบอยนี่นะครับบ้านหนองสร้างครับอำเภอเมือง30นะครับผม มื้อนี้สีโศกสีมานบ่นะครับเดี๋ยวจังไดรอติดตามกันครับมากับพี่สีคือเก่าครับ
จ้าสวัสดีจ้า
บ่าวหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
บ่าวหนึ่งมาหาเห็ดสองมือครับผมพี่น้องครับ มานอนหาเห็ดว่าสันว่าเห็ดออกนะครับ แต่ว่าก็สิพากันไป งานครับผมแต่บ่รู้ว่า สีโศกมานบ่นะครับสิว่ารอเบิ่งเห็ดจะข้าวนึงนะครับตั้งสิออกไปงานลองงานล่ำนะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดรอติดตามให้กำลังใจลูกหลานเมื่อสกุลสุคนนี้ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมพี่น้องครับ พี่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 น้อง สองดอกสองดอกตาเหลือกตาเหลือกครับ พอแล้วพอแล้วครับผม โอ้ดอกนี้พี่น้อง นี่ครับดอกนี้ กระบอกหมูใหญ่ๆกระบอกหมูใหญ่ๆแน่ปุ่นนะพี่น้อง ดอกพระต้นเขานะดอกพอดีอยู่ จิ้มเข้าไปเลยครับ ครับ ผม โอ้ย พี่น้องเห็ดโคกเห็ดขาเนี่ยมันแสบ ครับ คือว่าเป็นตาแสบแท้ วันนี้เอื้อยเอาไปต้ม กินกับตำบักทั่ว แซ่บเบอร์แล้ววะ ครับ เพิ่นว่าบ้าน อันนี้ นี่ครับ <laughs> เอามันกะทิเต็มเนาะ โอ้ เห็ดโคงเห็ดขา เปลี่ยนแนวก่อนพี่น้อง เห็ดโคกเห็ดขานี่ของแท้ของแท้พี่น้องครับ ดอกอ่อนๆเลยครับผมพี่น้องมึงเนี่ย จะดอกอ่อนๆครับ มีแต่ดอกอ่อนๆมีแต่ดอกงามๆ โอ้ยมุนเหรอ โอ้ย ครับ นะครับ โอ้ย เป็นหวัดเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ครับ สองดอกครับ มันเหลือเพิ่นบ่พี่น้องไง มีสองดอก ไข่เขียวครับ พอแล้วครับ พอแล้ว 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 จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่งพี่น้อง
สองดอกบ่
จุ่มหนึ่งสองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอกอยู่
ห้าดอก
พี่น้อง เอา ก็มีหน่อยแฮะ ก็บ่ออกเป็นหมู่เป็นหมู่นะ
จังละ เบิ่งคักๆ นะ มันเข้มอยู่
นี่ห้าดอกเด้พี่น้องนี่ เพราะว่ามันหม่องใหม่เด้นี่พี่เส บ่แม่นหม่องเก่าเด้นี่ โอ้ย หัวกระสุน บ่แม่นกระสุนดอก เขาเอิ้นอีหยังดอก
เอิ้นจาน กระสุนหยัง
ขนาดบานปานนี้ข้อยก็ยังบ่เห็นอยู่เด้
ตามัน
อวยกลับมายังมาเห็นเลย
ตาเนี่ยเขาจะแนมหั่นล่ะ
คันหมอแบต เอา บ่เอาไม้ไฟแบตมานำ มาหากระสอบสิ
โอ้ แบตจังได้
บ่าวหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
ชุดเก่าชุดเดิม ชุดบ่ซักมื้อวานนี้ครับ พี่ศรีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
พี่หัวดินนำก้นมาอีกแล้วครับผมพี่น้อง คุยจนหืนครับ หาเห็ดเข้าป่าเข้าดงคือเก่าครับผมพี่น้องครับ มาเด้อ มาเด้อ คลิปเอาหมดผู้เห็ดครับ มื้อนี้ซ้ำเห็ดเล็มพี่น้อง ซ้ำเห็ดเล็ม แต่ผู้ใดพ้อหมู่ที่ อันนี้ก็สิได้หมู่ใหญ่อยู่ดอกครับผม โอ้ย ทำมาครึ้มคักแท้ มื้อนี้อยู่ดงหัวบ้านครับผม อยู่ดงหนองแห้งครับ บ้านหนองซางน้อย ม่วง 30 ครับผม มาเลาะเบิ่งเห็ดกับเอื้อยกับน้อง กับเอื้อยกับหมู่ไหม บ่แม่นน้อง กับเอื้อยกับหมู่ น้องแล้วก็เกิดรุ่น <laughs> พี่หัวดินกำลังนำมาครับ ตอนแรกก็ออกมาพร้อมกันนี่แหละครับ ยางเป นักดาก ยางแตกตุ่มรถพี่น้อง กำลังไปหาหมออยู่ครับ พารถไปหาหมอ ได้เข้าดงก่อนอ้ายเพิ่นครับ มาเด้อครับแม่ๆ ครับ มาอีกแล้ว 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 มาตาหมุนหลุนจุนหลุนจุนนำกันครับผมพี่น้องครับ ส่องเบิ่งเห็ด ดอกบานบาน ออกน้อยๆ โอ้ ฮอยเหยียบนะเนี่ย
ไปกินอยู่ห่างๆ ดอก
อึ๊บ เห็ดข้าวแป้งครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ เบิ่งครับผมพี่น้อง ดอกเห็ดข้าวแป้งสมบูรณ์ครับ
บ่แม่นดอกบานบ่ คือบ่เห็น
หืม
คนเขามาก่อน
นะครับ โอ้ย ครับผมพี่น้องครับ นะครับ ปื๊ด เป็นเงา เป็นเงาอยู่พี่น้อง สิไปฝากพี่น้องผู้เพิ่นมักกินครับ นี่ครับ นี่ เอาฝากหมู่เมือบ้านครับ หมู่เพิ่นว่าทางบ้านเพิ่นกินว่าซั่น แล้วสิฝากเพิ่นครับนี่ ฝากแต่เห็ดได้นี่แหละพี่น้อง เห็ดปวกเอาไว้กิน <laughs> บ่แม่นดอก เว้าเล่นซื่อๆ พี่น้อง เห็ดปวกก็เอาไว้ฝากเพิ่นอยู่ บ่ขี้ร้ายปานนั้นดอกครับ บ่าวบอยบ่าวดินก็ได้ หาอยู่พี้ พี่สีก็หาซอยคือกันครับ พี่สีก็หาซอยคือกัน มาหาซอยกัน ฝากเพิ่นเห็ดเพิ่นเมือบ้านไว้กิน ทางบ้านเพิ่นบ่มีดงครับผม เพิ่นว่าบ้านเพิ่นกินดีดีว่าซั่น เห็ดโคกเห็ดข่านี่ว่าซั่น โอ้ย ครับผมพี่น้อง
เบิดมื้อก็บ่เห็นเด้อ
โอ้ ดอกนี้แบบสวยครับพี่น้องครับ ครับ
ออกจังซี่เลย นี่ลายไปเด้บัดนี้
ไฟมาสาดใส่แล้วก็มีเบิ่งขามันว่าขาขาวบ่ติ
เห็นขาสีขาว
เออ
วิธีเก็บเห็ดปวกเขาดอก
เออ งามๆ ครับผมพี่น้องครับ
ดี จำต้นบกต้นนี้ไง เราจะลุกมาหา
อ๋อ เอ้า มีอีกอยู่พี่สีพุ่นน่ะ
เอ้า
ก็หน้าพุ่น
ประมาณนั้นล่ะ
โอ้ย
แล้วก็ข้างในหน่อไม้แบบนี้อยู่ข้างหน่อ มันออกหลายกว่านี้ มันบ่ออก
โอ้ย แมงอันบงกือเพิ่นกินดอกมัน หัวลมหัวคิดหมด โอ้ แมงบงกืออาละวาดแล้ว มันบ่มีแนวกิน มันขึ้นมากินเห็ดหมด ครับ ปาดเลย เสียบ เสียบเลยครับ เสียบเลย ครับ ดอกงามๆ ครับผม มีดอกเดียว แดดกำลังออกมาแล้วครับผม กำลังมีแดดแล้ว พ้ออีกแล้วครับ บ่าวบอยย่างมาพ้อพอดีครับ ขึ้นเทื่อละสี่ห้าดอกครับผมพี่น้อง แต่งาม งามอยู่ครับผม เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว อันนี้อ่อน บอกครับ ครับ ยมที่สอง ยมที่สองครับผม <laughs> สองดอก สี่ดอกพี่น้อง แมงกิน โอ้ย แมงก็ว่าแบ่งให้กินนำแน่ ครับ น้องผม จุ่มใหญ่เติบอยู่ครับผมพี่น้อง จุ่มนี่นะครับ เออ โอ้ย ดอกเห็ดกำลังพอดีครับผมพี่น้อง นี่พี่น้องครับ มีแต่ขา มีแต่ขาแล้วบ่มีแต่ครับ ตรงนี้ โอ้ย แข็งแข็งพี่น้อง ออกหมู่บ่ใหญ่ครับ แต่ว่าเพิ่นหักย้ายไปครับ ย้ายไปแต่ซ้ำนี่ครับผมพี่น้อง นี่ เบิ่งนะครับ คล้ายๆก็บ่ได้เก็บอยู่เด้พี่น้อง หมู่ละเทื่อละซ้ำนี่ก็แบบสวยงาม โอ้ยพี่ เบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับผมพี่น้อง บังไม้ใหม่ได้ป่ะนี่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ อึ๊บ โอเค นะครับ โอ้ย ครับผมพี่น้องครับ พูดนะ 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 พูดนะ
เอาก่อน เอาก่อน
พี่ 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 โอ้
ครับ
นี่ครับผมพี่น้องครับ เอาซุมนี่บ่เห็นอันนี้ <laughs> เห็นแต่ยังเครื่องพี่
นี่จุ่มนี่
จุ่มนี่งามบ่
เงียนเบิด
เงียนเบิด ป้าพี่น้องครับ
เงียนเบิดเลย
โอ้ย เอาใส่ก่อน เอานี่ก่อน เจ้าของงัดดินให้มันผุๆจังหน่อย เออ เอา <laughs> ก็คือว่าม่วนเด้
มันจะออกเนาะ
โอ้ แม่นแม่นแม่นนะครับ พูดพี่น้อง บู๊ หัวกระสุน
แม่นเบิด เอาเปิดก่อน
เปิดก่อน นี่ครับ หัวกระสุนพี่น้อง
สัตว์ธรรมชาติ
โอ้ เอาไป เอา อันนี้ก็แม่นติ
แม่น มาเปิดออกซะก่อน
นี่พี่น้อง สองอันนี้
เนี่ยมันสิเนี่ยบ่เห็น
เออ มันเป็นหัวกระสุนอยู่เว้ย เบิ่งนะครับ เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
ใช่
มันจังบ่ โอ้ย อันได้เยอะ
ลืมเลย
ลืมแล้วบ่
เอามันถือหาง
เออ เอา เออ พอ เออ นะครับ สามดอกครับ
สี่ดอก
หึ
สี่
นี่วะ โอ้ย ดี เออ ใช่ไหม นี่ ห้าดอก ดอกที่ห้า แมงบงกิน แมงบงเกิดกิน ครับผม โอ้ พี่น้องเป็นไง เออ ถอดเลย ถอดเลย ครับ เอาเลย
มีขาพร้อมเลย
ใส่ โอ้ อีหลี
เอาขาตัวนั้นเลย
ขาใหญ่อยู่เด้ เอาเลยครับ มึงพี่น้องแมงบ่งกินดอก บ่เอาดอกขา ดินมันหลาย <laughs> ครับ โชคมาแล้วครับผมพี่น้อง อุ้ย อ่ะ นี่ดูนะ จุ่มๆ อ่ะ โอ้พี่ อีกดอกหนึ่งครับ เอาแมงบ่ง แมงบ่งกือเพิ่นกินหมดครับ อันนี้ได้สอง งามๆ ครับผมพี่น้อง อู้ย เห็ด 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 นี่ เห็นอีกแล้วครับผมพี่น้อง เห็ดออกย้ายมา พี่น้อง ออกย้ายห่างอีหลีพุ้นครับ พุ้น บ่าวบอยหามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตั้งแต่อยู่พุ้นครับ จนมาฮอดอยู่หม่องบ่าวบอยยืนนี่ครับ เมื่อกี้ หมู่เมื่อกี้ครับ มื้อนี้
เนี่ย
พ้ออีกแล้วพี่น้อง
ดอกเต็มเลยบ่
จักแล้ว เห็นละ เหยียบ
พูน พูน พูนมา พูน ที่ขึ้นพูนมันก็สิเติบหนึ่งอยู่ดอก
โอ้ย นี่ดีดอกหนึ่ง เอ้า บ่เห็นดอกนี้ละ
บ่เห็นเลยเนาะ
ก็โผล่โผล่แท้เบิ่ง เอาอยู่นี่เด้เมื่อกี้ <laughs> มึงครับผมพี่น้องครับ จุ่มนี่ครับ
เดี๋ยวเนาะ
เอาเลย เอาเลย ครับผม เห็ดนี่ยังนี่ ได้ก้มหาเอาพี่น้องเอ้ย มันดอกน้อยหลาย ดอกน้อยหลาย ฮอดก็บ่เห็นบาดนี่ บ่าวหนึ่งเอาหมดแล้วบ่ โอ้ย จะได้แต่ละดอก ทุลักทุเล
แล้วยืนอยู่หน้าเห็ดแท้ๆ
เออ
จะเห็นอยู่บ่เป็นสีบ่ว่าซั่นว่าเพชร
มันแนมลงจังซี่ไง มันบ่เห็นเด้นี่เนาะ โอ้ย มันบ่เห็นขา มันก็เป็นใบไม้ไปเลย
แฮงแดด
โอ้ เหยียบ
เอ้า
เพิ่นนี่ย่างเหยียบ เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ แต่บ่ทันได้เหยียบ
โอ้ ขนาดนั้นนี่ นี่มันแม่นอยู่บ่นี่ มันคือน้อยแท้ แม่นอยู่บ่
แม่นพี่
โอ้
ข้อยเอาอยู่หั่นล่ะ
แม่น
นี่ข้อยยังบ่เห็นนี่ เห็นบ่ กับตัวนี้ข้อยยังบ่เห็นนี่
ขยายมาแม่น เอาขยายเอา
นี่ก็แม่นนี่ แล้วก็จะแกะนี่ หัน
เฮ็ดท่าหาเห็ดใหม่ติละลุง ลุงนั่น
ข้านใหม่บ่
นี่ เออ
ค้านแล้ว ค้านแล้ว ค้านหาเห็ด
เออ
บ่ได้กินนั่นสิเป็นจังซั่น เพราะมันเหยียบไม้ไปทางนี้แหละ
นี่ต้องหา โอ้ย
มันก็จำดินครับพวกเนาะ
โอ้ย หางสีหอดค่ำก็บ่ได้พบตาดอกเว้ย
กันสิอึดปานนั้น
มันสิได้อยู่ดอก มันตัวเก็บก็สิเก็บฮอดค่ำบ่ติจักสิได้เบ็ดตอน หมู่ก็ไป 18 ฮอด เจ้าของมันก็นึ่งง่วงๆ มันเห็ด
ไปเอาดอกใหญ่ๆ เบิดก่อนล่ะล่ะ
ครับ
ออกมาบานมัน
ทางอันหม่องซื้อทางเขาหน้าข่อยเนาะ
ไปเอาเบิดแล้วล่ะ เจ้าของข้าจะมากลมซองกลมซองอยู่แถวนี้หน่อย
มันก็อีหลีแล้วพี่น้อง
น้อยโพด
แหลมตลอด
หลังเลยสิค่อมแน่นหาเห็ด
แต่ผู้เฒ่ามาหาพอดี
โอ้ย ผู้เฒ่าบ่ได้เงยหน้านี่ หาเห็ดแล้วแล้วนี่ หาหมอต่อนะผู้เฒ่านี่
นี่นี่ นี่พี่สิหาไปซื้อจังซี่ เฮาบ่ทันได้หา นี่ นี่เฮาเห็นอยู่นี่แหละนี่
เออ ต้นนั้น
เออ แม่น เฮาเอาอยู่นี่ แต่ดอกงามๆ เลยตอนอันหานะ
ตอนนี้แต่ที่แรก
เออ แม่น ตอนย่างขึ้นไปหาอันนั้น
หยิบลงซองเข้าไป
เงียบเงียบเงียบ เงียบเข้าไป ไผสิเห็นก่อนกันผู้ใดสิตาดี เอ้า สามคนไผสิตาดี หกตานี่
แม่บ่มีแนวกินกับเขา โอ้ย เกลือนี่แหละก็แล้ว
โอ้ย
มา ตามกระแสนี่แม่เนาะ เห็นว่าก็ได้ ก็ได้กินแต่ข้าวหัวเกียอยู่หั่นบ่
แนวมันง่ายเนาะ แนวมันบ่ได้ยากเนาะ ปั่นปั่นปั่น โอ้ย เกลือกินปั๊บโลด
หาก่อนพี่น้อง มันคือยากแท้เห็ดนี่
แต่พวกว่าเหงาคนนี้แหล้วมันค่อยบานแล้วนี่ บ่ทันบาน
เขี่ยหาปานหากบ
เอากบไปเคลียร์อยู่บ่
เออ สมัยตะกี้เขี่ยน้ำไปตอง
แต่ว่าหม่องหกมันบ่ออกเด้บัดนี้ มันออกแต่อัน
เป็นแปน
เป็นแปน มันก็บ่ได้ว่าสิไปเกิดอยู่นำใบไม้ใบไหลปานนั้น เห็ดปวกก็ได้
พุ้นนะครับ เห็ดไข่โพนครับ เห็ดไข่โพนดอกใหญ่ๆ ครับ ครับ มาแล้วครับ มาแล้ว
เบียร์ก็ให้เขาให้หยังสองลัง ให้เขาจ้าง ตัวเขาจ้างเขาเท่าไหร่ล่ะครับ 20,000 30,000 เหรอวะ
นี่สิออก
เป็นหยังคือย่างปลาเห็ดเจ็บ
แน่
ครับ บอกแล้วครับ
ดึงเอา ดึงเอา
กำลังว่าสิกลับแล้วครับ อันนั้นน่ะ
สิพากันออกไปงานนี่ครับ พากันมา แต่ว่าก็พากันห่วงเห็ดบาดนี้ ก็เลยพากันมาเก็บเห็ด
มันข้อมูลเลยเก็บ
พากันห่วงเห็ดมาเก็บเห็ด งานก็บ่สนใจ <laughs> งานลำ ลำยามมื้อเว็นพี่น้อง 3 โมง 4 โมงนี่พี่น้อง 3 โมง 3-4 โมงนี่แหละครับผมพี่น้องครับ มาเก็บเห็ดเซ้ออยู่ภูสีลำ
มันหลายคู่อยู่
นี่ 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 สองดอก สองดอก
ไปก็มาหาเทื่อละ
อื้อหือ ดอกหนึ่ง แม่นบ่
หาเทื่อเลย
โอ้ หัวหัก หัวค้อน หัวตอน หัวโดน ขาใหญ่บ่ เปื่อยบ่ เปื่อยก็บ่เอา
จะนั่งกินซ้ำ
มีแต่น้ำก้นละขึ้น ของเก่าบ่เรามันลืม มันก็มาน้ำขี้เก่านี่ละ มันก็ส่งเป็นเหม็นๆ จักหน่อย
สองสามดอก
อู้ ดอกนั่นก็สมางามเลยพี่สี ขาวเปิ้นเวิร์นอยู่ หืม บ่
บ่ได้ตาย บอกเพิ่นอยู่ สองดอกนี้หน่อยเป๊ะๆ นะ
โอ้ เป็นตะกี้ไรดิ ดอกนี้งามงามพี่น้อง อู้ย คือเห็นน้ำฝนเนาะ อ๋อ พี่น้องมึงเนี่ย ดอกนี้ สุดยอดเลย เดี๋ยวเอาเห็ดก่อนพี่น้อง เอานี่ดิ
มองแล้วดอก
ดอกสองดอกตื้มกัน ไล่ตาได้ป่ะพี่น้องเลย
หน้าตาทางนั้นเดี๋ยว
ใช่ละ เอาเห็นละ ครับผมพี่น้องครับ สรุปผลงานมื้อนี้ครับ เบิ่งกะต่าบ่าวบอยครับ หาเห็ดสามคนได้ส่ำนี้เลยพี่น้อง มันบ่มีเวลาครับผมพี่น้อง บ่ได้มีเวลาเลาะเลยครับ ที่ไปงานแล้วครับผมพี่น้องครับ มาเลาะเบิ่งครับ ขาดพ้ออีกว่าซั่นก็ได้อยู่ครับ ได้แกงก็สิได้ถ้วยหนึ่งนี่แหละครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยก็กราบขอบพระคุณแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ เอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศเฮาก็ดีครับ ที่สู้เวียกสู้งาน ที่นั่งกวยลูก เอาหลานอยู่ปีกับเคี้ยวหมากจะๆ อยู่ก็คือกันครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจลูกหลานทีมงาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่ดินถิ่นอีสาน สามีอีสานพาเลาะ บ่าวตุ๋ยอีสานบ้านเฮา มื้อนี้พี่สี บ่าวบอย แล้วก็บ่าวหนึ่งครับ ก็สิขอตัวออกเมือบ้านไปการไปงานก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ค่อยพบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ บาย ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ค่อยเต็มคาราเบลเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้
เบิดแล้วมันว่า